ถ้าจะมีอะไรที่คนไทยรักมากพอๆกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง ก็น่าจะเป็นน้ำอัดลมเย็นๆซ่าๆนี่แหละ โดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆ แล้วได้ยินเสียงชึบ เปิดฝา แล้วฟองฟู่พุ่งขึ้นมาแบบไม่เกรงใจใคร มันคือความสุขที่บรรยายไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคุณดื่มมันทุกวัน ร่างกายคุณจะยังยิ้มหวานอยู่ไหม หรือจริงๆ แล้ว ฟันคุณจะหวานเกินจนต้องร่ำลา เรามาเริ่มกันที่น้ำตาลพระเอกที่แอบร้ายที่สุด ในน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง เฉลี่ยแล้วมีน้ำตาลประมาณ 8-12 ช้อนชา ใช่แล้ว ช้อนชานะ ไม่ใช่แค่หยดๆนะ ซึ่งเกินกว่าที่ร่างกายควรได้รับต่อวันอย่างโหดร้าย เลยเมื่อเราดื่มน้ำอัดลมทุกวัน น้ำตาลพวกนี้ก็จะทยอยกลายร่างเป็นไขมัน และไม่ใช่ไขมันแบบน่ารักนะ มันคือไขมันพุง ไขมันตับ ไขมันแทรกตามอวัยวะที่คุณไม่อยากให้มี แล้วอย่าคิดว่าฉันดื่มแบบไม่มีน้ำตาลนะ เพราะน้ำอัดลมสูตรไดเอทก็ไม่ได้ปลอดภัยไปซะทีเดียว เพราะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลบางชนิด อย่างแอสปาร์แตม ก็มีงานวิจัยที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่า หากสะสมไปนานๆอาจมีผลต่อสมอง หรือระบบประสาทได้ ไปต่อที่ฟันกันบ้าง น้ำอัดลมมีกรดฟอสฟอริกและกรดคาร์บอนิกที่ช่วยให้มันซ่าแบบที่เราชอบ แต่กรดพวกนี้เองแหละ ที่ทำลายเคลือบฟัน พอเคลือบฟันหายไป ฟันก็เริ่มผุ ฟันเหลือง และสุดท้ายเวลาอมลูกอมรสสตรอเบอรี่ยังแสบจี๊ดเหมือนอมไฟ ส่วนกระดูกก็ไม่รอด กรดฟอสฟอริกจะไปแย่งแคลเซียมในร่างกายเรา แถมถ้าดื่มน้ำอัดลมแทนนม หรือน้ำเปล่าบ่อยๆ คุณก็จะไม่ได้รับแคลเซียมที่เพียงพอ กลายเป็นคนที่กระดูกเปราะเหมือนแก้วไวน์ใส่น้ำแข็ง แล้วสักวันก็แตกดังแกร้งตอนขึ้นบันได เรื่องไตกับตับก็ใช่ย่อย น้ำอัดลมมีส่วนเชื่อมโยงกับโรคไขมันพอกตับ แม้จะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยก็ตาม เรียกกันว่า non-alcoholic fatty liver แล้วก็ยังเพิ่มภาระให้ไตต้องกรองของเสียหนักขึ้นอีก สรุปคือเครื่องในเหนื่อย ส่วนคุณยังนั่งจิบเย็นๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วอินซูลินล่ะ แน่นอนว่าน้ำตาลที่สูงขนาดนั้น จนทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินเยอะเพื่อลดน้ำตาลในเลือด ถ้าทำแบบนี้ทุกวัน อินซูลินจะเริ่มเอื่อม และคุณก็จะเข้าสู่โลกของภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นบันไดขั้นแรกของโรคเบาหวานแบบที่ไม่รู้ตัว และที่ขาดไม่ได้ คือพุง น้ำตาลแปลงร่างเป็นไขมันหน้าท้องได้อย่างว่องไว และไขมันหน้าท้องก็ไม่ใช่ไขมันที่ทำให้ใส่กางเกงยีนไม่ลงนะ แต่มันยังเป็นไขมันอันตรายที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดัน ไขมันในเลือดสูง และอีกสารพัดอาการที่คุณไม่อยากให้หมอบอกตอนตรวจร่างกายประจำปี ยังไม่พอ น้ำอัดลมยังทำให้คุณกระหายน้ำมากขึ้น เพราะมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ และยิ่งคุณดื่มมันแทนน้ำเปล่า ก็ยิ่งเสี่ยงขาดน้ำแบบไม่รู้ตัว สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนที่ปากแห้ง ตาแห้ง แล้วก็สงสัยว่าเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า ทั้งที่จริงแค่ลืมดื่มน้ำดีๆ แล้วทำไมเราถึงติดมันล่ะ เพราะรสชาติหวานจัด ซ่าจัด แถมเย็นเฉียบ มันกระตุ้นสมองให้หลั่งโดปามีน รู้สึกดี เหมือนตอนปิ๊งคนใหม่ เพียงแต่น้ำอัดลมมันไม่ทิ้งคุณ แต่มันบั่นทอนคุณแบบเนียนๆทุกวันแทน แถมหลายคนก็มีพฤติกรรม กินข้าวต้องมีน้ำอัดลม เหมือนขาดอะไรไป ถ้าไม่มีก็ไม่อร่อย แต่ในความเป็นจริงร่างกายเราก็แค่ถูกฝึกมาแบบนั้นเอง และข่าวดีคือ มันเลิกได้ ถ้าใจคุณแข็งพอ แล้วถ้าดื่มบ้างเป็นครั้งคราวล่ะ เอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะ ถ้าดื่มเป็นครั้งคราว หลังอาหาร หรือในโอกาสพิเศษ เพราะร่างกายเรารับมือกับสิ่งไม่ดีได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ถี่เกินไป แต่ที่ต้องระวังคือ ความเคยชินที่กลายเป็นทุกวัน แล้วคุณก็จะเริ่มไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปเลย ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณเปิดฝาน้ำอัดลมอยู่ ลองถามตัวเองดูว่า ขวดนี้มันคุ้มกับร่างกายที่คุณต้องแบกไปอีก 30 ปีไหม เพราะสุดท้าย ความซ่าแค่ไม่กี่นาที อาจแลกกับความทรมานไปอีกหลายปี คำถามคือ คุณยังอยากดื่มน้ำอัดลมทุกวันอยู่ไหม ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดได้ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ